รถถัง T2000 คือสุดยอดนวัตกรรมทางการทหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบยุคใหม่ ถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมการรบระดับโลก T2000 ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดในโลก มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่ารถถังรุ่นก่อนๆไม่ว่าจะเป็นระบบการควบคุมการยิงอัตโนมัติ ระบบเรดาร์ตรวจจับรอบทิศทางและชุดเกราะป้องกันหลายชั้นที่สามารถทนแรงระเบิดจาก RPG และจรวดนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถัง T2000 ยังมีระบบล่องหนที่ช่วยลดการตรวจจับจากศัตรู พร้อมด้วยกล้องตรวจจับความร้อนและระบบการสื่อสารแบบดิจิทัลขั้นสูง ซึ่งช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้เครื่องยนต์ของ T2000 ยังมีแรงม้าสูงถึง 1,800 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกของมันยังทำให้สามารถวิ่งได้อย่างนุ่มนวลแม้บนพื้นผิวขรุขระ ภายในตัวรถมีระบบควบคุมสภาพอากาศที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งยังมีระบบการกรองอากาศและป้องกันสารเคมีเพื่อให้เหมาะกับการรบในสถานการณ์ที่มีการใช้อาวุธชีวภาพหรือเคมีอีกด้วย ระบบอัตโนมัติของ T2000 ยังช่วยให้ลูกเรือเพียง 3 คนสามารถควบคุมรถถังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยไม่จำเป็นต้องมีพลประจำการจำนวนมาก จุดเด่นอีกอย่างคือระบบยิงจรวดนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง และยังสามารถติดตั้งอาวุธเพิ่มเติมเช่นปืนกลหนักหรือระบบต่อต้านโดรนได้อีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุควิธีการรบสมัยใหม่ที่ต้องเผชิญกับเทคโนโลยีไร้คนขับและโดรนจู่โจม T2000 ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและหุ่นยนต์ภาคสนามเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและป้องกัน นอกจาก